เปิดตำนาน 3 อีโค่คาร์ที่ชาว First Jobber น่าสอยค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสาระน่ารถกับวันทูคานะคะ พบกับพราวฟ้าเช่นเคย และเราก็ยังอยู่กันที่ชลบุรีนะคะ เมืองแห่งอุตสาหกรรมนั่นเอง และแน่นอนว่าก็ต้องมีชาว First Jobber ที่อยากจะได้รถมากมายเลยทีเดียว วันนี้พราวฟ้าจะพาทุกคนมาเปิดตำนาน 3 อีโค่คาร์สุดคุ้มค่าที่ชาว First Jobber น่าสอยกันนะคะ และตอนนี้เนี่ยเราก็อยู่กันที่ PS Auto Car ค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับคุณพลอยนะคะ ที่ปรึกษาฝ่ายขายของทาง PS Auto ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณพราวพลอยนะคะพลอยเป็นที่ปรึกษาฝ่ายขายของ PS Auto ค่ะ ค่ะ PS Auto นะคะเราก็มีรถคุณภาพพรีเมียมนะคะไมล์น้อยๆนะคะ ปีใหม่ๆนะคะ พร้อมใช้งานกันนะคะ และที่สำคัญนะคะสำหรับคนที่เงินเดือนหมื่นต้นๆนะคะ ก็สามารถออกรถกับเราได้สบายเลยค่ะ แล้วก็ออกรถกันภายในวันเลยทีเดียวค่ะ
ภายใน 1 วันเลย
ใช่แล้วค่ะ
นะคะ โอ้โห ว้าวมาก ๆ เลยนะคะ และที่ PS Auto เนี่ยมีบริการอย่างไรบ้างคะ
ค่ะเราจะมีทีมงานนะคะดูแลนะคะรถทุกคันนะคะก่อนที่จะปล่อยออกไปเนาะเราจะมีบริการหลังการขายนะคะที่ service และดูแลกันแบบยาวๆเลยค่ะทางเรานะคะ PS Family ก็จะมีเพจนะคะอยู่บน Facebook นะคะชื่อว่า PS Auto นะคะเรามีไลฟ์สดกันทุกอาทิตย์นะคะแจกส่วนลดสูงสุดในเพจในไลฟ์นะคะ 10,000 บาทเลยทีเดียวค่ะ
ค่ะ ค่ะ แล้วถ้าชาว First Jobber นะคะ อยากจะติดต่อสอบถามในเรื่องของการออกรถหรือว่าซื้อรถเนี่ยสามารถมาได้ที่ไหนบ้างคะ
ค่ะก็สามารถมาที่PS Auto บ้านสวนนะคะเป็นสาขาหลักของเรานะคะและอีกสาขาหนึ่งค่ะที่เรามีคือสาขาบ่อวินค่ะอยู่ตรงแยกปากร่วมนั่นเองค่ะ
และวันนี้เรามาตามหา Eco Car นะคะสำหรับ First Jobber ตอนนี้เราก็มีทั้งหมดกี่คันเอ่ย
3คันเน้นๆค่ะที่จะมาให้ดูกันวันนี้ค่ะ
ว้าว เพราะฉะนั้นอย่ารอช้านะคะ ไปดูทั้ง 3 คันกันเลยค่ะ
ค่ะ
และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับ Eco Car สุดหล่อคันแรกนะคะ
ใช่ค่ะ
คันนี้นะคะยังไงบ้างคะคุณพลอย
ก็ตัวนี้นะคะจะเป็น Yaris Ativ E นะคะเป็นรุ่น Sport Sedan นะคะรุ่นนี้เนี่ยนะคะแบบพาไปวิ่งเล่นในเมืองได้สบายเลยเนาะแล้วก็คันนี้นะคะประหยัดน้ำมันสุดๆนะคะแล้วเรายังมีwarranty
อืม
ศูนย์นะคะยาวๆไปอีก2ปีเลยทีเดียวนะคะ
2 ปีเลยนะคะโอ้โห
ใช่ค่ะ
คันนี้เนี่ยเป็นรถปีอะไรเอ่ย
เป็นรถปี 19จ้า
ปี 19 นะคะ
ตามคอนเซปต์ค่ะว่ารถเรานะคะเป็นรถปีใหม่ไมล์น้อยๆแน่นอนค่ะ
แล้วราคาอยู่ที่เท่าไหร่คะ
ราคาอยู่ที่ 419,000 เท่านั้นค่ะ
419,000 เท่านั้น
ใช่ค่ะ
ผ่อนต่อเดือนเนี่ยเท่าไหร่คะ
ผ่อนอยู่ที่ 7,000 นิดๆนะคะสำหรับใครที่มีรายได้นะคะอยู่ที่หมื่นต้นๆนะคะสามารถเป็นเจ้าของคันนี้ได้สบายเลยค่ะ
คันนี้เนี่ยเหมาะสำหรับคนกลุ่มไหนเอ่ยสำหรับคนที่ชื่นชอบแบบการขับขี่ยังไงอะคะ
ค่ะคนที่ชอบการขับขี่แบบอารมณ์สปอร์ตนะคะ
และนอกจากนี้เนี่ยเรายังมี Eco Car อีก 2 คันมาแนะนำด้วยนะคะ
ใช่
เดี๋ยวเราไปชมอีก 2 คันที่เหลือกันค่ะ
ค่ะ
และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับรถอีกคันนึงนะคะ หน้าตาหล่อเหลามากเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
รุ่นนี้คันนี้นะคะยังไงบ้างคะ
ค่ะสำหรับเจ้าตัวนี้นะคะเป็น Honda Brio Amaze นะคะเป็น Black Edition นะคะอย่างที่เห็นเลยนะคะ น้องก็จะเป็น Black แบบนี้นะคะ เหมาะกับลูกค้าที่สนใจนะคะ รถที่แบบเน้นสีดำๆนะคะ ทั้งด้านในและด้านนอกด้วยนะคะ รอบๆนี้เลยนะคะ แล้วก็จะมีสเกิร์ตนะคะของ
ค่ะ
Modulo นะคะ
คันนี้นะคะบอกเลยว่าจัดเต็มจัดหนักมากเลยนะคะ ทั้งชุดแต่งเนี่ยเรียกได้ว่าแบ่บออกรถคันนี้ไปเนี่ยคือหล่อเท่เลย
ใช
คันนี้นะคะ ราคาก็อยู่ที่เท่าไหร่เอ่ย
419,000 บาทเท่านั้นค่ะ
นะคะ ราคาคันนี้นะคะ เท่ากับคันที่แล้วเลย เพราะฉะนั้นมีเงินเดือนประมาณหมื่นต้นๆเนี่ยสามารถออกได้เลย
ค่ะ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 7,000 กว่านิดๆค่ะ
7,000 บาทเท่านั้น
ใช่
ใครที่ชื่นชอบคันนี้นะคะ สายสปอร์ตนะคะเหมาะมากๆเลยสำหรับผู้ชายที่ชอบความเท่ความดุดันนะคะ แล้วคันนี้เนี่ยขับสนุกมากเลย
ใช่ค่ะ ใช
ใช่ไหมแถมยั่งประหยัดน้ำมันอีกด้วย และนอกจากนี้เนี่ยเรายังมีไฮไลท์คันสุดท้ายเอาไว้ปิดใช่ไหมคะพี่
ใช่ เป็นไฮไลท์คันสุดท้ายเลยนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ
ไปค่ะ และเราก็มาถึง Eco Car ที่เป็นไฮไลท์ของ PS Auto แล้วนะคะคันนี้ยังไงบ้างคะ
ค่ะ คันนี้นะคะเป็น Swift GL นะคะเป็นรถ Hatchback 5 ประตูนะคะ เท่สุดๆเลยเนาะเพราะคันนี้นะคะมาพร้อมกับสเกิร์ตรอบคันนะคะ
ใช่ นะคะ
สวยมากๆเลยนะคะ และที่สำคัญด้านนั้นค่ะคุณพาวก็จะมีแม็กสวยๆนะคะ
ค่ะ
เป็นแม็ก SSR นะคะ
พอมองข้างๆแล้วแม็กสวยมากนะคะ
ใช
แต่ถ้าใครมาดูแล้วยังไม่ถูกใจเนี่ยที่
่
PS Auto มีใช่ไหมเอ่ย
ใช่ค่ะ ใครที่สนใจนะคะ อยากเปลี่ยนแม็กนะคะ เรามีโซนแม็กนะคะ ข้างหลังโชว์รูมของเรานะคะ
ค่ะ
สามารถไปเลือกได้เลยนะคะ มีแม็กคุณภาพ ราคาคุ้มกว่าแน่นอนค่ะ
แล้วคันนี้นะคะ ภายในเนี่ยมีออปชั่นอะไรเพิ่มเติมที่มันว้าวมากๆบ้างคะ
ว้าวมากๆนะคะ คันนี้นะคะก็จะมาพร้อมกับพวงมาลัย multifunction นะคะ ปุ่ม push start ค่ะ มาพร้อมกับกุญแจ keyless นั่นเองนะคะ สะดวกต่อการใช้งานสุดๆค่ะ
ราคาอยู่ที่เท่าไหร่คะแต่งเต็มขนาดนี้
419,000 เท่านั้นค่ะ
คันนี้ก็ 419,000 บาทเท่านั้น่นะคะ
ใช
โอ้โห คันนี้ก็แสดงว่าต้องผ่อนเริ่มต้นประมาณ
7,000
7,000 เท่านั้นนะคะ
ใช่ค่ะ
บอกเลยว่ามีเงินเดือนแค่หมื่นต้นๆเท่านั้น แล้วก็สามารถเป็นเจ้าของกับสวิฟคันนี้ได้แล้วอ่ะ
ได้เลย
คือมันสุดยอดมากๆเลยนะคะสำหรับใครนะคะที่กลัวหรือว่ากังวลว่าจะออกรถไม่ได้เนี่ย
ใช่
สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้ที่ PS Auto ได้เลยนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าทางเรานะคะมีทีมบริการนะคะ แล้วก็คอยให้คำปรึกษามากมายเลยทีเดียว
ใช่
และนี่ก็เป็น 3 คัน Eco Car Highlight ที่พราวนำมาฝากกันในวันนี้นะคะกับ PS Auto นะคะ
ค่ะ
และที่สำคัญเนี่ยที่นี่ไม่ได้มีแค่ 3 คันใช่ไหมคะพี่พลอย
ใช่ค่ะ เรามีรถนะคะหลายๆ section เลยนะคะ เริ่มต้นตั้งแต่ราคาแสนขึ้นไปจนถึงหลักล้านเลยทีเดียวค่ะ
ใครสนใจเนี่ยก็อย่าลืมนะคะโทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะ ชาว First Jobber ทั้งหลายเนี่ยไม่ต้องเป็นกังวลเลยนะคะ และตอนนี้เนี่ยบอกเลยว่าพราวอยากจะออกรถที่ PS Auto มากๆเลยนะคะ ที่สำคัญเราอยู่กันที่ชลบุรีเนี่ยถ้าออกรถแล้วเนี่ยเราจะได้ไปไหนบ้างคะพี่
เราก็จะได้ไปชลบุรีบางแสนใช่ไหมคะ
เออใช
ใช่ เราก็จะได้ไปหนองมนนะคะ
่
แวะซื้อข้าวหลามกันก่อนนะคะ เดี๋ยวนี้มีข้าวหลามช็อตน่ารักน่ารักเนาะ
หรอ อุ๊ยเดี๋ยวนี้พาวต้องไปดูแล้วนะคะเดี๋ยวพออ่อกรถเสร็จปุ๊บเนี่ยพาวจะขับรถไปซื้อข้าวหลามเลย
ใช ไปเลยจ้า
นะคะ เดี๋ยวตอนนี้นะคะพาวขอตัวไปเซ็นออกรถแล้วก็ไปซื้อข้าวหลามก่อนนะคะ
ค่ะยินดีค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ 3 Eco Car ที่เรานำเสนอกันในวันนี้รับรองว่าจะต้องถูกใจชาว First Jobber หลายคนแน่นอน ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้กับช่องของพวกเราด้วยนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมเช็คราคาทุกครั้งก่อนซื้อรถกับเว็บไซต์ one2car.com นะคะ เพราะเราเก่งเรื่องซื้อขายและตรวจสภาพรถยนต์นะคะ เรื่องรถไว้ใจ วันทูคาร์สำหรับวันนี้พาวฟ้าก็ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ